ครัวเจ้อรกำลังทำไข่เจียวมดแดงค่ะ ให้กรอบๆเนาะพี่น้อง จะได้อร่อยอร่อย ไข่เจียวมดแดงนะคะ ใส่ต้นหอมนะจ๊ะ เอากรอบๆด้วยพี่น้องจะแซ่บ ไข่มดแดงก็กำลังแตก กลับด้านนะจ๊ะ ปึ๊บ โอ้โห ยอด ยอดไข่มดแดงนะคะ กำลังแตกปัวปัว ไข่เจียวไข่มดแดงนะคะ ใส่ใบหอมนะจ๊ะ แซ่บนัวพี่น้อง ว่าเจ๊ออนวันนี้ทำไข่เจียวไข่มดแดง กลับด้านนะคะ ยอดนะคะกลับด้าน น่าอร่อยมากมาย หอมหอม